สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆคนนะคะ และนี่ก็คือเกม HAY DAY นะคะ เกมฟาร์มที่ ดีที่สุดในชีวิตนี้ของพี่นะคะ ก็คือ HAY DAY อ่ะเป็นเกมฟาร์มที่ดีที่สุดอันดับหนึ่งอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้คือใครจะเถียงก็ว่ามาได้เลยนะคะ และในคลิปนี้เนี่ยพี่ก็จะมาสอนวิธีปิดการแจ้งเตือนต่างๆนะคะ อย่างเช่นสมมุติว่าเรานะคะกำลัง เอ่อไม่ได้เข้าเกมนะคะกำลังทำอะไรใช้ชีวิตประจำวันอยู่นะคะ และไม่ต้องการให้ HAY DAY มันแจ้งเตือนว่ารวงผึ้งพร้อมให้เก็บแล้ว ทอมพร้อมใช้งานแล้ว หรือว่า แม็กกี้มาแล้วนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆนะคะสำหรับคนที่รู้สึกหงุดหงิดรำคาญนะคะ ไม่ต้องแจ้งเตือนเดี๋ยวฉันว่างฉันเข้าไปดูเองนะคะ บางทีบางครั้งเนี่ยดูซีรีส์อยู่หรือว่าทำกิจกรรมอะไรอยู่เนี่ยก็ไม่ต้องการให้แอปต่างๆมันแจ้งเตือนนะคะ แต่ว่ายังไงเกมก็ยังแจ้งเตือนอยู่นะคะ ซึ่งวิธีง่ายๆนะคะ ในการทำก็ให้ทุกคนกดไปที่ตั้งค่า จากนั้นให้เข้าไปที่การตั้งค่าขั้นสูงนะคะ จิ้มไปหนึ่งที และทีนี้เลื่อนลงมาค่ะ อันนี้นะคะคำว่าการแจ้งเตือนฟาร์มนะคะ เขาก็จะบอกว่าการแจ้งเตือนพืชพืชผล การแจ้งเตือนสัตว์ การแจ้งเตือนร้านค้าริมทางสิ่งก่อสร้าง นู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็รวมไปถึงโซนปลาด้วยนะคะ ทุกคน นี่นะคะ แล้วก็การแจ้งเตือนเมืองด้วยนะคะ เมืองผู้มาเยือนนะคะสำหรับใครที่ไม่ต้องการให้แจ้งเตือนเลยเนี่ยก็ปิดไปนะคะ กดปิดแบบนี้นะคะอ่ะจิ้มที่เครื่องหมายถูกนะคะ มันก็จะเป็นช่องวงกลมเปล่าๆใช่ไหมแบบนี้นะคะอ่าไม่ต้องการอะไรจิ้มจิ้มออกไปแบบนี้เลยนะคะ นี่สมมติพี่ไม่เอาสักอย่างเลย ไม่ต้องแจ้งเตือนฉันสักอย่างเลยนะ อ่ะแบบนี้นะคะ ก็คือ มันก็จะไม่แจ้งเตือนเรานะคะ ก็คือ HAY DAY นี่คือจะเงียบกริบเงียบสนิทเหมือนมือถือพังเลยนะคะ ทุกคนนี่ อ่าสำหรับใครที่นะคะเกิดเหตุที่ทำไม HAY DAY ไม่แจ้งเตือนเวลาพืชปลูกเสร็จแล้วพืชพร้อมเก็บเกี่ยวแล้วนู่นนี่นั่นนะคะ ซึ่งนั่นมันก็เป็นเพราะว่าเราไม่ได้กดติ๊กถูกในช่องต่างๆพวกนี้นะคะ หรือว่ามีใครนะคะไปตั้งค่าไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ก็ให้เรามากดเปิดนะคะอ่ะสมมุติใครต้องการแบบทุกอย่างเลยก็เปิดให้หมดเลยนะคะ มันก็จะแจ้งเตือนเราแบบอืม เรียกได้ว่าแทบจะทุกอย่างเลยนะคะ ถ้าเราแบบอันนี้แบบสนใจนะคะ ก็คือ สังเกตแหละอ่าเวลาเราทำอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะแจ้งเตือนแจ้งเตือนเหมือนแอปอื่นๆนะคะ แต่เราไม่ต้องการให้เกมมันแจ้งเตือนเราให้เป็นแบบนี้นะคะ ก็ทำแบบนี้ได้ หรือว่าใครแบบ อันนี้มันก็ใช้นะ สมมติว่าเราปิดแจ้งเตือนบนมือถือเราเนี่ยมันแอปทุกแอปก็จะไม่แจ้งเตือนเราทั้งแอปเกมด้วยนะคะ แต่ว่าเรายังอยากให้แอปอื่นเนี่ยมันแจ้งเตือน แต่เราไม่อยากให้เกมแจ้งเตือนอะไรแบบนี้นะคะ ก็สามารถทำแบบนี้ได้นะคะทุกคน เป็นไงบ้างคะสำหรับทริคนี้นะคะ ก็ หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่รู้สึกหงุดหงิดรำคาญในบางทีบางครั้งนะคะ ก็สามารถมาทำแบบนี้ได้นะคะสำหรับใครที่ไม่ต้องการก็ไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ ทุกคนแต่ว่าเราก็สามารถเข้ามาเช็คได้ว่าของเราเนี่ยมันติ๊กถูกทุกอันแล้วหรือยังนะคะ แบบนี้นะ โอเคค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะ ก่อนจากกันไปพี่ฝากทุกๆคนนะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องนี้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นการให้กำลังใจคนทำคลิปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย